สวัสดีครับ วันนี้ผม Master Universe จะมารีวิวตัวมังงะของผู้กล้าเซ่อซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตนะฮะ เป็นฉบับของ High School นะครับ ไม่ใช่ฉบับของปกตินะฮะ นี่ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะตัวนี้ บริษัทเป็นบริษัทเดียวกันฮะ นี่ ผมได้มาในราคา 500 400ถึง500 กว่าบาทนะฮะ ผมไม่สามารถระบุได้แบบ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้แล้วกันฮะ นี่ฮะ โอเคครับ มาดูกันฮะ เล่มแรกนะครับ เล่มแรก เป็นเล่มอันนี้ฮะ เล่มนี้ผมไปเดินร้านหนังสือฮะ แล้วเจอที่แฟชั่นนั่นยังเหลืออยู่นะครับ นี่ นี่ครับ เล่มแรกเล่มละ60 บาทนะครับ ออกแนวชมพูชมพูนิดๆฮะ ตอนแรกผมงงฮะว่าที่ผมไปดูฮะ ตอนแรกผมงงว่า เฮ้ย ฉบับนี้คืออะไรเนี่ย ผมจำ2ตัวนี้ได้ฮะ แต่ว่า มาโอซาดาโอะเนี่ยฮะ มันรู้สึกแบบ ต่ำต้อยทันทีเลยฮะ นี่ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจฮะ เป็นตัวอะไร ชื่ออะไรนะฮะ ผมไม่รู้จักฮะตัวนี้ นี่ เล่มที่2นะครับ ตัวนี้นะฮะ เคยประกาศทำอนิเมะมาแล้วนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างนานนะครับ ตัวอนิเมะ แต่ว่าผมบอกเลยสนุก เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำอีกคลิปหนึ่งนะฮะ แยกไว้ นี่ครับ นี่นะครับ เนี่ย พอดูอย่างนี้ฮะ มันแบบ เอ๊ะ สองตัวนี้ผมจำได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยนี่ นี่ฮะ ทำไมถึงรู้สึกแบบหน้าของตัวพระเอกฮะ มาโอซาดาโอะนะฮะ มันครับ มันแบบแปลกแปลกฮะทำให้จำไม่ค่อยได้เลย ปกติจะอยู่ในค่าพนักงานนะฮะ นี่ เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มที่6นี่ จะมีความเป็นพระเอก คือรูปด้านหน้านะฮะ มีความเป็นพระเอกเยอะสุดแล้วฮะ ดูมาแล้ว นี่ ชึบ เพราะว่าน้องคนนี้น่าเป็นตัวสำคัญในเรื่องนะครับ นี่ เพราะมันเป็นภาคแยกนะฮะ นี่ สวย โอเคครับ นี่ฮะ เป็นฉบับนี้ก็เป็นฉบับถูกลิขสิทธิ์นะฮะ นี่ แปลไทยเรียบร้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาเป็นรีวิวตัวละคร แล้วก็ทำคลิปแยกเป็นรีวิวตัวของแอนิเมะด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนี่ฮะ นี่ ใครที่อยากได้นะฮะ มีที่แฟชั่นร้านนายอิน นายอินนะฮะ เนี่ย มีมังงะเยอะมากเลยฮะ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะครับ ตอนที่ผมไปเหลือ เล่มที่หนึ่งฮะ เล่มที่หนึ่งเล่มเดียวนะครับ นี่เล่มที่หนึ่ง นี่ฮะ เล่มที่ อ้าว นะฮะ เล่มที่หนึ่งเหลืออยู่แค่เล่มเดียวนะครับ เล่มที่หนึ่ง นี่ ลองหาดูได้นะครับ เดี๋ยว รอผมอ่านสะดุดรักแค่แฟนเช่าให้จบก่อนฮะ แล้วผมจะมาอ่านตัวนี้ต่อ โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ